สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการสบายๆหลังข่าวกับดิฉันฉัตรไทยประเทืองทินนะคะ คุยกันสบายๆด้านศิลปะวัฒนธรรมวรรณกรรมและบันเทิงค่ะ วันนี้นะคะเรื่องราวที่จะพูดคุยกันค่ะ ท่านผู้ฟังที่ชอบทำบุญที่วัดต่างๆนะคะ อาจจะเคยสังเกตเห็นว่าพระพุทธรูปแต่ละที่แต่ละสถานที่เนี่ยนะคะ มีความงามด้านศิลปะที่แตกต่างกันไป แต่อีกอย่างหนึ่งค่ะที่สังเกตได้ก็คืออิริยาบถของพระพุทธรูปก็แตกต่างกันไปด้วย และคุณผู้ฟังทราบหรือเปล่าคะอิริยาบถของพระพุทธรูปที่เราเรียกกันว่าปางเนี่ยมีพระพุทธรูปปางต่างๆมากมาย ปางชื่อแปลกๆก็มีนะคะ ปางเหล่านี้เป็นมาอย่างไร มีความหมายอย่างไร วันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องนี้กันกับอาจารย์ธนกฤต ลออสุวรรณค่ะ อาจารย์ประจำภาควิชาประวัติศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง ตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายกับเราแล้ว สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
ค่ะ อาจารย์คะเรียนถามอาจารย์ค่ะ เวลาเราไปที่ต่างๆ วัดต่างๆ เราจะเห็นพระพุทธรูปมากมายหลายปาง ทีนี้ก็เกิดคำถามสงสัยขึ้นมา ทำไมพระพุทธรูปต้องมีปางต่างๆ มีที่มาอย่างไรคะ
ก็ อันนี้ก็ต้องเท้าความไปถึงต้นกำเนิดเรื่องพระพุทธรูปนะครับ ก็คือว่าตั้งแต่สมัยพุทธกาลเนี่ยเราไม่ได้มีธรรมเนียมในการที่จะสร้างรูปปั้นรูปเหมือนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะฮะแต่ว่าเรื่องพระพุทธรูปเนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นหลังจากที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปหลายร้อยปีแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะฮะดังนั้นเนี่ยในยุคสมัยที่เกิดพระพุทธรูปขึ้นเนี่ยก็คือในสมัยราชวงศ์กุสานะของอินเดียเนี่ยก็ประมาณราวๆพ.ศ. 600 พ.ศ. 700 ประมาณนี้เนี่ยนะครับตอนนั้นเนี่ยช่างเองก็ไม่เคยเห็นพระพุทธเจ้า
ค่ะ
พอไม่เคยเห็นปุ๊บก็เลยต้องมีการคล้ายๆกับว่าต้องจินตนาการพระพุทธองค์เนี่ยจะลักษณะเป็นยังไงพอเรานึกภาพแล้วก็สร้างขึ้นมาเป็นประติมากรรมที่เป็นรูปเหมือนเป็นรูปดังรูปมนุษย์นะครับมีใบหน้ามีพระวรกายมีอะไรต่างๆมีอะไรปุ๊บก็ต้องมีท่าทางใช่ไหมฮะคราวนี้ท่าทางเนี่ยในยุคแรกที่สร้างพระพุทธรูปเนี่ยช่างก็อาจจะยังไม่ได้คิดว่าพระพุทธรูปจะต้องมีหลากหลายปางช่างจะสร้างในลักษณะที่ซ้ำๆกันนะฮะยุคแรกเลยเนี่ยพระพุทธรูปเนี่ยเท่าที่สังเกตนะพระพุทธรูปกลุ่มแรกในสมัยราชวงศ์กุสานะของอินเดียเนี่ยก็จะมีแค่ประมาณสัก
ค่ะ
2-3 ปางแค่นั้นเอง
ค่ะ
นะฮะปางหมายถึงถ้าเป็นศัพท์เทคนิคนิดนึงนะฮะอย่างในอินเดียเนี่ยเขาจะใช้ภาษาสันสกฤตว่ามุทรา
มุทรา
มุทราก็คือการแสดงท่าทางด้วยพระหัตถ์หรือมือ
ค่ะ
แต่คนไทยเราจะเรียกทับศัพท์ว่าปางใช่ไหมฮะคราวนี้เนี่ยมุทราของอินเดียยุคแรกเนี่ยก็จะมีแค่ไม่กี่มุทราครับที่เด่นๆเลยก็คือยกพระหัตถ์ตั้งขึ้น ยกมือขวาเนี่ยนะพระหัตถ์ขวาตั้งขึ้นเนี่ยอินเดียเรียกอภัยมุทราคนไทยเรียกประทานอภัย
ค่ะ
เป็นปางยอดนิยมของยุคแรกเลยแล้วนอกจากนั้นก็อาจจะมีพวกปางสมาธิอย่างเงี้ยหรืออาจจะเป็นพวก ปางไสยาสน์อย่างเงี้ยเป็นต้นก็คือแรกๆเนี่ยมีอยู่ไม่กี่ปาง 2-3 ปางแค่นั้นเองคราวนี้เนี่ย ฐานคิดเข้ามาจากไหนส่วนหนึ่งสันนิษฐานว่าช่างเองก็อาจจะเอามาจากลักษณะของประติมากรรมรูปเคารพของศาสนาอื่นอย่างเช่นของเทวรูปของศาสนาพราหมณ์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันมีอยู่แล้วนะฮะคราวนี้เนี่ยพอ
ค่ะ
เนื่องจากศาสนาพุทธดั้งเดิมเนี่ยไม่เคยคิดเรื่องพระพุทธรูปมาคิดทีหลังเนี่ยคิดก็เมื่อพ.ศ. 600 ไปแล้วเนี่ยก็เลยต้องหยิบยืมลักษณะการวางพระหัตถ์วางมือมาประมาณนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยช่างก็พยายามที่จะอิงกับเหตุการณ์ในพุทธประวัตินะฮะอย่างเช่นตอนที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้พระพุทธรูปก็ต้องนั่งใช่ไหมครับตอนที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานพระพุทธรูปก็ต้องนอนอย่างนี้เป็นต้นนะฮะเพียงแต่ว่าในยุคแรกๆในอินเดียเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้กำหนดตายตัวว่าปางไหนต้องเป็นเหตุการณ์ตอนใดมากำหนดแน่นอนเนี่ยก็ในหลังจากนั้นอีกหลายร้อยปีครับประมาณช่วงสมัยราชวงศ์ปาละของอินเดียเริ่มมีการกำหนดว่าถ้าพุทธรูปที่แสดงเหตุการณ์พุทธประวัติตอนไหนจะต้องแสดงมืออย่างไงเขาเริ่ม
ค่ะ อืม
fix แล้วอย่างเช่นเอาที่คนไทยรู้จักกันบ่อยที่สุดเลยเคยได้ยินปางมารวิชัยไหมครับ
เคยค่ะ
ปางมารวิชัยเนี่ย fix แน่นอนก็เริ่มสมัยราชวงศ์ปาละของอินเดียก็คือเขากำหนดว่าพระพุทธรูปที่แสดงปางมารวิชัยคือพระพุทธเจ้าชนะมารเนี่ยจะต้องมีท่าทางคือประทับนั่งขัดสมาธิพระหัตถ์ขวาเนี่ยนะครับแตะอยู่ที่ตรงหน้าขานะครับนิ้วพระหัตถ์ทั้ง5นิ้วชี้ลงดินที่ชี้ลงดินเพราะอะไรครับอ้างให้พระธรณีเป็นพยานคือปาละเขาเป็นคน
ค่ะ
fix แหละว่ามารวิชัยหมายถึงตอนที่พระพุทธเจ้าชนะมาร เนี่ยนะฮะอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็พอหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเมื่อพุทธศาสนาเนี่ยแพร่กระจายไปยังดินแดนต่างๆนะฮะรวมถึงประเทศไทยของเราเนี่ยก็เลยมีการสร้างสรรค์ปางพระพุทธรูปมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับอย่างในประเทศไทยเราเนี่ยเรานับถือพุทธศาสนามาเป็นพันปีแล้วตั้งแต่สมัยทวารวดี
อืม ค่ะ
แรกๆเนี่ยพระพุทธรูปในประเทศไทยเราก็มีไม่กี่ปางหรอกครับส่วนมากก็อิงจากของอินเดียเป็นหลักเช่นเขามีปางประทานอภัยเราก็มีนะเขามีปางแสดงธรรมเราก็มีปางแสดงธรรมเนี่ยสังเกตง่ายๆครับพระพุทธรูปจะจีบนิ้วพระหัตถ์เป็นรูปวงกลม
อืม
นะฮะที่จีบนิ้วเป็นรูปวงกลมวงกลมหมายถึงธรรมจักรพระพุทธเจ้ากำลังแสดงธรรมอย่างนี้เป็นต้นคราวนี้ที่เราเห็นพระพุทธรูปมีมากมายหลากหลายปางมากขึ้นเนี่ยนะฮะสันนิษฐานว่ามันน่าจะเป็นเรื่องในสมัยหลังเมื่อมีการพยายามที่จะค้นคว้าอ้างอิงการสร้างพระพุทธรูปเนี่ยให้เกี่ยวเนื่องกับเหตุการณ์ในพุทธประวัตินะฮะมันจะมีจุดพลิกผันที่สำคัญก็คือในสมัยรัตนโกสินทร์ของเราเนี่ยนะครับก็คือในช่วงสมัยรัชกาลที่3ตอนนั้นเนี่ยรัชกาลที่3เป็นพระเจ้าแผ่นดินที่โปรดการบำเพ็ญพระราชกุศลก็คือสร้างพระพุทธรูปสร้างวัดเนี่ยท่านโปรดมาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้ารัชกาลที่3ตอนนั้นเนี่ยท่านพบแร่ทองแดงที่ตำบลจันทึกที่แขวงเมืองนครราชสีมาท่านก็เอาแร่ทองแดงมาหล่อพระพุทธรูปเยอะแยะคราวนี้เนี่ยพอท่านจะหล่อเป็นพระพุทธรูปองค์เล็กๆเนี่ยท่านก็สงสัยว่าเอ๊ะพระพุทธรูปของเราเนี่ยพระพุทธเจ้าเราเนี่ยควรจะมีปางเนี่ยกี่ปาง
อืม
เพราะตอนนั้นเนี่ยจริงๆก็มีหลายปางแล้วแหละ 6-7 ปางแล้วนะครับที่สร้างกันมาตั้งแต่ดั้งเดิมคราวนี้ท่านก็เริ่มคิดมากขึ้นว่าถ้าอิงกับเหตุการณ์พุทธประวัติเอาแบบครบทุกตอนเนี่ยจะมีสักกี่ปาง
ค่ะ
ท่านก็เลยเหมือนให้การบ้านนี้ไปกับพระมหาเถระรูปสำคัญก็คือสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระปรมานุชิตชิโนรสนะซึ่งเป็นอธิบดีสงฆ์วัดพระเชตุพนวัดโพเนี่ยนะฮะสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรสท่านก็ได้กันบ้านมาด้วยความที่ท่านเป็นผู้ที่เรียบเรียงคัมภีร์พุทธประวัติก็คือปฐมสมโพธิกถาท่านก็เปิดแหละครับงานที่ท่านเขียนนี่แหละแล้วก็เลือกว่าเหตุการณ์ตอนไหนพุทธเจ้าควรจะแสดงท่าทางอย่างไร นะฮะ
อืมค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเรื่องลักษณะปางพุทธรูปชุดแรกที่ว่าเป็นระบบมีหลากหลายเนี่ยนะครับก็สมเด็จพระมหาสมณเจ้าพระองค์นี้เนี่ยแหละที่คิดสมัยรัชกาลที่3ที่คิดมาชุดแรกมีทั้งหมด37ปาง
37ปาง
37ปางก็คืออิงจากพุทธประวัติตอนต่างๆนะครับอย่างเช่นบางปางเนี่ยแต่ก่อนไม่เคยมีมาก่อนอย่างเช่นปางทรงรับยาคาอันนี้ก็คือหมายถึงก่อนที่ท่านจะไปประทับตรัสรู้ท่านรับยาคาจากโสธิยพราหมณ์อย่างเงี้ยหรืออย่างเช่นปางลอยถาดซึ่งแต่ก่อนไม่เคยมีมาก่อนก็อ้างอิงจากพุทธประวัติอย่างนี้เป็นต้นฮะท่านก็คิดมาได้37ปางพอรัชกาลที่3ได้ทราบว่าสมเด็จพระมหาสมณเจ้าคิดมาแล้วว่ามีทั้งหมด37ปางมุทราแตกต่างกันไปมีทั้งนั่งมีทั้งยืนมีทั้ง
ค่ะ อืม
บรรทมประทับนอนอะไรแบบนี้อะไรท่านก็หล่อเป็นพระพุทธรูปขนาดเล็ก
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยพระพุทธรูปชุดแรกเลยที่ว่ามีปางหลากหลายที่สุดก็คือพระพุทธรูปขนาดเล็กซึ่งรัชกาลที่3ท่านหล่อตามแนวคิดที่ท่านให้กันบ้านสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรสเนี่ยไปทำพอท่านหล่อเสร็จปุ๊บพระพุทธรูปชุดนี้ปัจจุบันอยู่ที่ไหนอยู่ที่วัดพระแก้วครับวัดพระศรีรัตนศาสดารามเพียงแต่ว่าเราจะมองไม่เห็นเนื่องจากพระพุทธรูปชุดนี้จะอยู่ในหอพระที่อยู่ด้านหลังพระอุโบสถวัดพระแก้ว
ที่ว่าขนาดเล็กๆขนาดไหนคะอาจารย์
เล็กขนาดไหนหน้าตักประมาณคืบหนึ่งฮะไม่เกินคืบ
อืม
องค์เล็กๆนะก็คือจริงๆมันมีเรื่องเบื้องหลังด้วยก็คือเนื่องจากรัชกาลที่3เนี่ยท่านเน้นเรื่องการบำเพ็ญพระราชกุศลใช่ไหมครับนะท่านก็เคยได้อ่านพงศาวดารว่าในสมัยกรุงศรีอยุธยาเนี่ยพระเจ้าแผ่นดินอย่างสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถเนี่ยเคยสร้างรูปพระโพธิสัตว์550ชาติในวัดพระศรีสรรเพชญ
ค่ะ ค่ะ
พระโพธิสัตว์ในที่นี้หมายถึงอดีตชาติของพระพุทธเจ้าคราวนี้รัชกาลที่3ท่านก็อยากจะบำเพ็ญพระราชกุศลเหมือนพระเจ้าแผ่นดินอยุธยาพระองค์นั้น
อืม
เหมือนบูรพกษัตริย์แต่ท่านก็ทรงตะขิดตะขวงพระทัยนิดหนึ่งเพราะว่ารูปพระโพธิสัตว์550ประชาติเนี่ยนะครับนะบางชาติพระโพธิสัตว์ไปเกิดเป็นสัตว์
ค่ะ
ไปเกิดเป็นสุนัขก็มีไปเกิดเป็น วัวไปเกิดเป็นอะไรอะไรแบบนี้อะไรเกิดเป็นนกคราวนี้เนี่ยท่านก็กริ่งเกรงพระทัยว่าถ้าหล่อเป็นประติมากรรมไว้สักการะบูชาเนี่ยมันก็จะดูแปลกๆเนาะท่านก็เลยคิดว่าท่านจะสร้างเป็นพระพุทธรูปนี่แหละแต่คราวนี้เนี่ยแค่พระพุทธรูปปางสมาธิปางมารวิชัยที่เคยทำกันมาหลายร้อยปีเนี่ยอาจจะมีน้อยไปแล้วก็อาจจะไม่ได้สอดคล้องกับเนื้อเรื่องในพุทธประวัติทั้งหมดท่านก็เลยให้กันบ้านสมเด็จพระมหาสมณะไปคิดมาก็เลยเกิดมาเป็น37ปางอันนี้นะครับ
ค่ะ อาจารย์คะจุดเริ่มต้นเนี่ยจากอินเดียใช่ไหมคะพอเข้าไปในประเทศต่างๆก็น่าจะมีอิทธิพลของประเทศนั้นๆกำหนดปางเพิ่มเติมขึ้นมาทีนี้ในไทยเนี่ยหลังจากยุคของรัชกาลที่3มีเพิ่มเติมขึ้นมามีสรุปไว้ไหมคะตามข้อมูลว่าแล้วจริงๆตอนนี้ปัจจุบันมีกี่ปาง
ครับ โอ้โห เอาที่มีเอกสารชัดเจนนะเป็นทางการเลยนะครับณปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
ท่านที่ได้กำหนดไว้เป็นตำรานะฮะที่ว่าใช้อ้างอิงกันได้เลยนะครับก็คือล่าสุดเนี่ยจะเป็นผลงานในสมัยรัชกาลที่9นี่เองก็คือผลงานของพระพิมลธรรมชอบอนุจารีนะฮะท่านเป็นพระราชาคณะนะฮะเป็นสมาชิกสังฆสภาในสมัยรัชกาลที่9นะฮะท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดราชบำรุงที่ชลบุรีนะ
อืม ค่ะ
ซึ่งพระพิมลธรรมเนี่ยท่านก็เชี่ยวชาญในเรื่องพุทธประวัติพระไตรปิฎกท่านก็ไปค้นเพิ่มต่อยอดจากที่สมเด็จพระมหาสมณเจ้าค้นไว้37ปางท่านก็ค้นเพิ่มมาได้เป็น66ปาง
โอ้
66ปางก็คือท่านก็ไปดูเหตุการณ์ปลีกย่อยในพุทธประวัติว่าจะมีตอนไหนที่เอามาสร้างสรรค์เป็นพระพุทธรูปปางต่างๆได้หรือเปล่านะฮะคราวนี้ที่ทำไมพระพุทธรูป66ปางหรือ37ปางต้องแสดงท่าทางไม่เหมือนกันเพราะว่าพระพุทธรูปเนี่ยเป็นการแสดงพระหัตถ์หรือการแสดงท่าทางเนี่ยเป็นการสื่อสารกับคนที่มาสักการะว่าเนี่ยรูปพระพุทธเจ้าตอนนี้หมายถึงท่านกำลังทำอะไรอยู่
ค่ะ
เพราะว่ามันเหมือนเป็นการแสดงรหัสด้วยมือครับนึกออกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ประมาณนี้ก็คือให้รู้ว่าพระพุทธเจ้ากำลังทำอะไรอยู่คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่เคยที่จะศึกษาหรือไม่เคยที่อ่านมาก่อนบางทีเราก็อาจจะงงนิดนึงนี่พระพุทธเจ้ากำลังทำอะไรทำไมต้องจีบนิ้วแต่ความจริงอ่ะแต่ละปางเนี่ยมันจะมีความหมายหมดว่าต้องทำอะไรยังไง
ค่ะ
นะฮะต้องทำอะไรยังไงนะฮะอย่างเช่นปางที่เรามักจะเห็นบ่อยที่สุดถ้าเป็นพระพุทธรูปประทับยืนเนี่ยนะครับเคยได้ยินไหมครับปางห้ามญาติปางห้ามสมุทรปางห้ามพระแก่นจันทร์
อา อันนี้ได้ยินกันบ่อย
นะฮะห้ามต่างๆนานาคราวนี้เราก็สงสัยว่าเรื่องห้ามห้ามเนี่ยมาจากไหนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ไอ้ที่เราบอกว่าเป็นพระพุทธรูปปางห้ามญาติปางห้ามสมุทรปางห้ามพระแก่นจันทร์เนี่ยนะครับก็อิงมาจากเหตุการณ์ในพุทธประวัติซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในเมืองไทยเราเนี่ยแหละก็น่าจะเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตเนี่ยแหละที่ท่านไปหาเหตุการณ์ในพุทธประวัติมาแล้วก็พยายามมาอธิบายว่าพระพุทธรูปยกพระหัตถ์แบบนี้คือปางอะไร
ค่ะ
เช่นถ้ายกพระหัตถ์ขวาข้างเดียวนะตั้งขึ้นก็เรียกว่าปางห้ามญาติก็คือไปอิงกับเหตุการณ์พุทธประวัติตอนที่พระญาติวงศ์ของพระพุทธเจ้าเนี่ยก็คือฝ่ายเมืองกบิลพัสฝ่ายเมืองเทวทหะทะเลาะกันและท่านก็ไปห้ามอย่างนี้
อืม
หรือถ้ายกพระหัตถ์สองข้างก็เรียกปางห้ามสมุทรก็ไปอิงกับพุทธประวัติตอนที่ว่าพระพุทธเจ้าทรง ห้ามพายุห้ามน้ำนะฮะที่กำลังจะท่วมเอ่อล้นและท่านก็ใช้พุทธบารมีห้ามไว้
ค่ะ
หรือห้ามพระแก่นจันทร์ก็คือยกพระหัตถ์ซ้ายข้างเดียวยกพระหัตถ์ซ้ายข้างเดียวเขาก็อิงพุทธประวัติตอนที่พระเจ้าประเสนทิโกศลเนี่ยสร้างรูปจำลองขององค์พุทธเจ้าด้วยไม้แก่นจันทร์เนี่ยไว้ขณะที่พระพุทธเจ้าเสด็จไปบนดาวดึงส์พอท่านเสด็จกลับมาเนี่ยปรากฏว่าท่านเข้ามาในเมืองปุ๊บเนี่ยรูปจำลองที่เป็นแทนตัวพระพุทธเจ้าก็เกิดปาฏิหาริย์ก็คือจะลุกหนีให้พระพุทธเจ้าองค์จริงมานั่งอะไรประมาณเนี้ยท่านก็เลยยกมือห้ามคราวนี้ไอ้ที่ว่าห้าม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 เนี่ยต่างๆนานาจะยกมือซ้ายยกมือขวาอะไรเนี่ยนะฮะต้องบอกไว้อย่างหนึ่งว่าเป็นเรื่องที่เราคิดในบ้านเราในเมืองไทยที่ว่าเอา
ค่ะ
ลักษณะปางเนี่ยนะฮะนะไปจับคู่กับเหตุการณ์ใน
มีความหมายอย่างไร อา
พุทธประวัติ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเป็นอย่างที่อินเดียเนี่ยบางทีเขาก็มียกพระหัตถ์อะไรแต่มีอะไรเนี่ยเขาก็เรียกอย่างเดียวเรียกปางประทานอภัย
ค่ะ
อภัยมุทราอย่างเดียว
โอ
นะครับนะดังนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยด้วยความที่เราเป็นชาวพุทธบางทีเราไปคุยเรื่องพระพุทธรูปกับคนที่นับถือศาสนาพุทธประเทศอื่นเนี่ยเขาไม่ได้มีปางเยอะเท่าบ้านเรานี่เรียกได้เลยนะเมืองไทยเราปางเยอะที่สุด
้ โอ้ <chuckles>
เพราะว่ามันมีกระบวนการในการคิดมาหลายหลายต่อนี่นะฮะคิดมาตั้งแต่สมัย รัชกาลที่3รอบหนึ่งแล้วก็มันเนี่ยมาโผล่สมัยรัชกาลที่9ของชุดของพระพิมลธรรมที่คิดออกมาได้ถึง66ปางนะครับ
ค่ะอาจารย์คะมีวัดไหนที่มีพระพุทธรูปครบทุกปางให้ประชาชนได้ไปศึกษาไปดูความหมายไหมคะ
แนะนำเลยนะฮะมีที่หนึ่งที่ผมนึกออกตอนนี้เลยก็คือที่พระปฐมเจดีย์ฮะ
อ๋อใช่เยอะมากจริงๆแต่หนูไม่รู้หรอกว่าครบหรือเปล่า
นครปฐม พระปฐมเจดีย์
<chuckles> เยอะมาก
เท่าที่ผมเคยอ่านข้อมูลมาพระปฐมเจดีย์เนี่ยมีครบ66ปางที่พระพิมลธรรมคิดไว้เลย
อ๋อ
นะฮะคราวนี้จะอยู่ตรงไหนก็คือถ้าเคยไปวัดพระปฐมเจดีย์นะครับเราจะเห็นว่าตรงรอบองค์พระปฐมเจดีย์จะมีระเบียง เป็นระเบียงกลมๆนะฮะเป็นระเบียงคดกลมๆเนี่ยนะพระพุทธรูปเนี่ยแต่ละปางเนี่ยก็คือจะอยู่ตรงระเบียงคดนั้นแหละนะเรียงกันไปแต่คราวนี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้เรียงตามลำดับพุทธประวัตินะฮะไม่ใช่เรียงว่าประสูติก่อนแล้วค่อยอะไรต่อมีอะไรไปก็คือเขาเอามาตั้งถวายเนี่ยจริงๆแล้วก็มาสร้างในสมัยรัชกาลที่9เนี่ยกลุ่มพระพุทธรูปชุดเนี่ยนะฮะแล้วก็เดิมเนี่ยก็คือมีครบ66ปางแต่ตอนสมัยหลังปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากพระปฐมเจดีย์เนี่ยเป็นที่เคารพสักการะใช่ไหมครับดังนั้นก็มีคนเอาพระพุทธรูปรุ่นใหม่กว่ามาถวายเรื่อยๆดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณไปเดินตรงรอบพระปฐมเจดีย์เนี่ยนับพระพุทธรูปเนี่ยบางทีจะมีเกิน
ค่ะ ค่ะ
<laughs> 66 ปางไปแล้วก็คือบางทีมีซ้ำกันเนี่ยปางมารวิชัยจะมี
อ๋อ
5-6 องค์อะไรประมาณนี้นะฮะแนะนำว่าถ้าจะไปเนี่ยก็ต้องหาเนี่ยหนังสือตำราพระพุทธรูปของพระพิมลธรรมชอบอนุจารีถือไปด้วยแล้วก็เหมือนเป็น ไปเราไปลองดูนะครับว่าอันเนี้ยคือปางที่เท่าไหร่ในหนังสือเนี่ยแต่มั่นใจว่ามีครบแน่นอนนะฮะที่พระปฐมเจดีย์นะฮะ
ค่ะ อ๋อค่ะ อาจารย์คะแล้วพระพุทธรูปปางต่างๆเนี่ยมาเชื่อมโยงกับพระประจำวันเกิดได้ยังไงคะอันนี้เฉพาะที่ไทยเราอีกแล้วหรือเปล่า
น่าจะเรียกได้ว่าเฉพาะที่ไทยแต่จริงๆแล้วคติเรื่อง
<chuckles>
การถือเรื่องวันเกิดที่เกี่ยวข้องกับโหราศาสตร์ดาวเคราะห์ประเทศอื่นก็มีแต่เมืองไทยเราจะพิเศษตรงที่เราจะมีการกำหนดปางพระพุทธรูปด้วยนะฮะคราวนี้ถ้าถามว่าเก่าแค่ไหนเนี่ยเท่าที่ค้นลองดูหลักฐานนะครับนะก็ผมไปเจอในหนังสือชื่อว่าตำนานพระพุทธเจดีย์ของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ท่านเขียนไว้คร่าวๆว่าไอ้ที่ถือว่าพระพุทธรูปปางนั้นปางนี้คู่กับ วันเกิดอย่างเช่นวันอาทิตย์เป็นปางถวายเนตรวันจันทร์เป็นปางห้ามสมุทรอะไรเนี่ยนะครับนะท่านสันนิษฐานว่าก็น่าจะมีมาตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะฮะ
อืม
ท่านไม่ได้ระบุเวลาแน่ชัดว่าเริ่มต้นรัชกาลไหนแต่ท่านก็มีตารางเอาไว้ว่าเนี่ยโหราจารย์แต่โบราณก็จะบอกว่าวันใน1สัปดาห์เนี่ยมี7วันใช่ไหมครับแต่คราวนี้ในทางโหราศาสตร์เนี่ยดาวที่สำคัญจะมี8คราวนี้อ่ะวันไม่ครบเท่ากับดาวทำยังไงทางโหราจารย์สมัยโบราณก็ใช้วิธีแบ่งครึ่งตรงกลางก็คือวันพุธ
ค่ะ วันพุธ
ดังนั้นจะสังเกตทำไมมีวันพุธกลางวันกลางคืนไม่ใช่ฮะเป็นวิธีของโหรเขาทำให้ง่ายฮะเขาจะได้คำนวณได้เวลาคำนวณอะไรแต่มีอะไรนะฮะว่าดาว้สำคัญมี8วันจะทำยังไงแตกเป็น8ในเมื่อวันมีแค่7ก็แตกก็เป็น8ซะไปหั่นตรงกลางเป็นพุธกลางวันพุธกลางคืนคราวนี้เนี่ยที่กำหนดพระพุทธรูปคู่กับวันนั้นๆเนี่ยนะฮะเท่าที่สังเกตนะครับจะเป็นเหตุการณ์พุทธประวัติเนี่ยหลังจากที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วทั้งนั้น
ค่ะ โอ ค่ะ
นะฮะอาจจะอ้างอิงถึงขอให้พระพุทธบารมีมาคุ้มครองอะไรประมาณนี้
โอ้
นะฮะเพียงแต่ว่าเราไม่อาจจะไปสืบได้ว่าแล้วทำไมจะต้องฟิกซ์ว่าวันนี้ต้องเป็นปางนี้
ค่ะ
แต่ถามว่าความรู้เรื่องปางพุทธรูปคู่กับวันเกิดเนี่ยมีมาตั้งแต่เมื่อไหร่เรามีหลักฐานก็คือการสร้างพระพุทธรูปประจำพระชนมวารหมายถึงพระพุทธรูปประจำวันเกิดของพระมหากษัตริย์
ค่ะ
นะฮะมันมีปริศนาอยู่นิดนึงตรงที่พระพุทธรูปประจำวันเกิดหรือพระพุทธรูปประจำพระชนมวารของพระมหากษัตริย์เนี่ยเผอิญเกิดขึ้นครั้งแรกสมัยรัชกาลที่3ด้วย
อืม
ถ้าจำกันได้สมัยรัชกาลที่3ท่านเคยตั้งโจทย์ให้สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมาไปคิดปางพระรูปใช่ไหมครับ
ค่ะ
คราวนี้เรายังหาหลักฐานไม่ได้ว่าเรื่องกำหนดปางประจำวันเกิดก็เกิดขึ้นโดยแนวคิดของท่านอีกหรือเปล่าที่เรามีหลักฐานว่าเกิดขึ้นสมัยรัชกาลที่3เพราะว่าพระพุทธรูปประจำพระชนมวารหรือพระพุทธรูปประจำวันเกิดชุดแรกเนี่ยสร้างสมัยรัชกาลที่3พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้านะสร้างถวายรัชกาลที่1กับ2แสดงว่าสมัยรัชกาลที่1ที่2เนี่ยท่านอาจจะยังไม่ได้หล่อหรือยังไม่ได้มีคติเรื่องนี้เพราะว่าพระพุทธรูปสำคัญในรัชกาลส่วนมากจะเป็นพระพุทธชัยวัฒน์เป็นพระรูปปางขัดสมาธิเพชรนะฮะแต่คราวนี้เนี่ยพอมาถึงรัชกาลที่3เริ่มมีความคิดว่าต้องมีพระประจำวันเกิดนะราชาศัพท์เรียกประจำพระชนมวารเนี่ยพอเกิดขึ้นรัชกาลที่3เนี่ยก็สันนิษฐานว่าในช่วงสมัยนี้แหละน่าจะเป็นช่วงที่มีการกำหนดแล้วว่าวันไหนคู่กับปางอะไร
อืม อืม
นะฮะ
ค่ะ
เรายังค้นไปไม่เจอว่าแล้วทำไมจะต้องเป็นปางนั้น
ค่ะ
นะฮะ
โอ้อาจารย์คะกำลังสนุกเลยนะคะเรื่องราวของพระพุทธรูปปางต่างๆมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยต่างๆมากมายทีเดียวแต่ว่าเวลาของเราไล่เข้ามาแล้วสุดท้ายค่ะคงต้องให้อาจารย์ให้หลักคิดกับผู้ฟังของเราสักหน่อยในการบูชาสักการะพระพุทธรูปที่ถูกต้องค่ะ
โดยทั่วไปแล้วพระพุทธรูปเนี่ยก็คือรูปแทนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปปางใดก็แล้วแต่นะฮะปางประจำวันเกิดหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับนะบางครั้งเนี่ยเบื้องหลังแนวคิดที่ โบราณอาจารย์ท่านกำหนดว่าต้องมีพระพุทธรูปปางไหนปางไหนส่วนหนึ่งมาจากศรัทธาที่มีแต่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ค่ะ
นะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อเราบูชาพระพุทธรูปเนี่ยเราก็ต้องน้อมนำจิตใจเนี่ยไปให้ถึงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธรูปเนี่ยก็เสมือนเป็นสื่อนำ บางครั้งคนเราไปให้ความสำคัญกับองค์พระมากจนเกินไปนะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยโบราณเนี่ยเขาถือว่าเมื่อเรากราบพระเราไม่ได้กราบโลหะเราไม่ได้กราบหินเราไม่ได้กราบปูนแต่เรากำลังจะกราบพระพุทธคุณ นะครับดังนั้นไม่ว่าพระพุทธรูปนั้นจะงามหรือไม่งามจะสวยถูกใจเราหรืออาจจะน่าดุน่าบึ้งหรือบางทีเราก็ไปขบขันกับลักษณะพระพุทธรูปที่ไม่สมบูรณ์ทั้งนี้ทั้งนั้นอะไรก็แล้วแต่นั่นเป็นเพียงสื่อกลางจิตใจที่เราต้องน้อมนำก็คือเราน้อมนำบูชาไปให้ถึงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ท่านประทาน
ค่ะ
พระธรรมท่านประทานหลักคำสอนหลักคิดให้แก่เรานะครับไม่ต้องไปรังเกียจพระพุทธรูปบางทีเราเห็นพระพุทธรูปแบบนั้นไม่ถูกใจแบบนี้ไม่ถูกใจกราบได้ครับกราบเลยเพราะเรากำลังกราบพระพุทธคุณนะครับ
ค่ะโอกาสนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณค่ะอาจารย์ธนกฤต ลออสุวรรณนะคะที่มาให้ความรู้กับเราในรายการวันนี้ขอบพระคุณค่ะอาจารย์คะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะได้คำตอบกันแล้วนะคะว่าพระพุทธรูปปางต่างๆที่ถูกสร้างขึ้นมาล้วนแล้วแต่ถูกอ้างอิงมาจากพุทธประวัติค่ะซึ่งอาจารย์ก็ได้ฝากข้อคิดไว้ได้น่าสนใจทีเดียวว่าการจะบูชาสักการะกราบไหว้พระพุทธรูปปางใดก็ตามนะคะเราสามารถกราบไหว้ได้โดยไม่ต้องสนใจภาพลักษณ์ภายนอกค่ะแต่ให้น้อมนำจิตใจสักการะพระพุทธคุณคำสอนที่พระพุทธเจ้าได้ให้เราไว้ค่ะหมดเวลาของสบายๆหลังข่าววันนี้ลงแล้วค่ะ